สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพุธที่ 23 สิงหาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับคัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมัตมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 2 คู่ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ โมกับกาลาตาสลาย มัคคาบี้ไฮฟากับยังบอย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกกันเลยครับเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป โมกับกาลาตาสลาย ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแข่งขันกันตอนตี 2ครับ สนนราคาอยู่ที่เสมอกาลาตาสลาย โมเป็นทีมจากนอร์เวย์ ลงเล่นในรายการนี้มาแล้ว2รอบนะครับล่าสุดผ่านด่าน KI คลาสสิกมาได้ ก็ทำให้ผลงานรวม 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะเจอกับคลาสสิกนี่ออกไปแพ้ก่อนที่กลับมาเล่นแล้วก็ชนะในบ้าน แล้วก็ว่ากันไปในช่วงต่อเวลาต่อไปลงเวลาพิเศษอะไรก็ว่ากันไป นะก็ผ่านด่านมาได้สำหรับโมเจ้าบ้าน ในขณะที่กาลาตาสลายเป็นทีมจากตุรกีครับ ก็ลงเล่นในรายการนี้มาแล้ว2รอบเหมือนกัน ล่าสุดผ่านด่านโอเรเปนจามาได้ครับด้วยการเอาชนะทั้งไปและกลับ ทำให้ผลงาน 5 เกมหลังสุดของพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 นะบอลนอร์เวย์เจอบอลตุรกี ถ้าว่ากันด้วยชื่อชั้นทีมและกาลาตาสลายดูเหนือกว่าใหญ่กว่าในเวทียุโรปนะ ประสบการณ์ ก็น่าจะเป็นกาลาด้วยเหมือนกัน แต่เรียกว่าโมในบ้านก็ไม่ธรรมดาแหละ ก็ต้องให้เกียรติให้เกียรติของพวกเขาเหมือนกัน ทำให้วันนี้ราคามันอยู่ที่เสมอกาลาตาสลายในทีมเยือนนะ นี่คือ ข้อมูลพื้นฐาน อย่างไรก็ตามครับในส่วนของตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายครับไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ เจ้าบ้านโมเลย ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยครับเห็นเหมือนกันทั้ง5รายไม่เชื่อใจโมเจ้าบ้าน ในขณะที่โอกาสเสมอก็ขึ้น3ลง2ไม่ได้เป็นเอกฉันท์สักเท่าไหร่ ก็เห็นจะเป็นช่องกาลาตาสลายนี่แหละ4จาก5ละ4จาก5เจ้า เป็นเสียงข้างมากความราคาลดลงเชื่อใจกาลาตาสลาย แฮนดิแคปเป็นราคาเสมอกาลาตาสลายครับ ปรากฏว่าในกรณีแฮนดิแคปนี้เจ้าทั้ง5รายไปยืนอยู่กับทีมเยือนบอลต่อหมดเลย ความราคาลดลงหมดเลยครับในขณะที่บอลรองโมเป็นเจ้าบ้านแท้ๆ กับถูกมองข้ามครับปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5ราย เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าเชื่อใจกาลาตาสลายมากกว่า เมื่อเชื่อใจกาลาตาสลายมากกว่าบวกกับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูแล้วกาลาตาสลายก็มีเหลื่อมๆกว่านิดๆนะถ้า เอามาหักล้างกับความเป็นทีมเยือนก็เรียกว่าไหวอยู่ วางสายต่อกาลาตาสลายครับในราคาเสมอ ไม่ชนะก็เสมอและไม่มีแพ้กลับออกมามั่นใจอย่างนั้นเลย อยู่กาลาตาสลายเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ครับ ในค่ำคืนวันพุธนี้นะอยู่ต่อกาลาตาสลาย คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป มัคคาบี้ไฮฟากับยังบอย ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แข่งขันกันตอนตี 2มัคคาบี้ไฮฟาต่อที่ปอปา มัคคาบี้ไฮฟาทีมจากอิสราเอลครับลงเล่นในรายการนี้มาแล้วถึง3รอบ ล่าสุดผ่านด่านสโลวาปาติดาวามาได้ด้วยการเอาชนะทั้งไปและกลับ เกมลีกพวกเขายังไม่เริ่มต้นขึ้นนะครับตอนนี้ภายในประเทศนี่ที่เห็นลงเล่นคือเกมบอลถ้วย ผลงาน5เกมหลังสุดของพวกเขาคือชนะ4แพ้1โอ้ดีนะไม่ธรรมดาเลย ในขณะที่ยังบอยเป็นทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ จะลงเล่นในรายการนี้เป็นรอบแรกครับ นะลงเล่นเป็นรอบแรกเลยที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเล่นในเกมลีกกับเกมบอลถ้วย เสร็จสับแล้ว5เกมหลังสุดก็ชนะ3เสมอ2ก็อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีเช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่า ในเวทียุโรปจะ ทำได้ดีด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องว่ากันไป มัคคาบี้ไฮฟาทีมจากอิสราเอลยังบอยทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ จะว่าไปแล้วเรื่องของชั้นทีมชั้นลีกก็อาจจะเป็นยังบอยที่ดูดีกว่านะ แต่พอหักล้มความเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนเนี่ยมัคคาบี้ไฮฟาเนี่ยเล่นดีเวลาลงเล่นในบ้านตัวเอง ราคามันก็เลยออกแนว ต่อตามเชิงแล้วก็ผ่านด่านในรายการนี้มาแล้ว ด้วยอ่ะหมายถึงว่าลงเล่นในเวทียุโรปมาแล้วถึง3รอบอ่ะ มันก็ต้องให้เคกันหน่อยนะประมาณนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อส่องพูดูแฮนดิแคปถามเจ้าทั้ง5รายคาดการมองเกมคู่นี้ไว้อย่างไร ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจมัคคาบี้ไฮฟานะ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน5รายเห็นเหมือนกันปรับเพิ่มขึ้น แต่เชื่อใจยังบอยครับเพราะปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนยังบอย ในขณะที่ช่องเสมอนี้ก้ำกึ่งครับปรับขึ้น2ลง2ไม่ขยับ1เพราะนั้นตัวพูอยู่กับยังบอย แฮนดิแคปเป็นราคาเจ้าบ้านต่อปอปาครับและเลทนี้ เจ้าทั้ง5รายไม่เชื่อใจบอลต่อครับปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยเช่นเดียวกัน และไปปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องยังบอยบอลรองทีมเยือนนะ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับยังบอยทีมเยือนครับอยู่กับบอลรองนั่นแหละ สวนรองยังบอยครับเป็นทีเด็ด ตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ครับใน ฟุตบอลค่ำคืนวันพุธนี้ เพราะนั้น2คู่ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก บอกง่ายๆอยู่กับทีมเยือน นะอยู่กับกาลาตาสลายในฐานะบอลต่อเลทเสมอ รองยังบอยในฐานะบอลรองเลทปอปา ขอพวกเราโชคดีเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ